ใน ที่จังหวัดน่านได้ประสบอุทกภัย แทบทุกอำเภอซึ่งขณะนี้ ในตัวเมืองนี้น้ำก็ขึ้นมาละวัดมิ่งเมืองก็น้ำขึ้นตอนเช้านี้เข้ามาในวัด ตั้งแต่วันที่ยี่สิบเอ็ด อาตมาภาพ พระสุนทรมุนี ในฐานะที่ รองเจ้าหน้าจังหวัดแล้วก็ดูแลในเรื่องการศาสนสงเคราะห์ก็ได้จัด ตั้งศูนย์ขึ้นรับ บริจาค สิ่งของข้าวสารอาหารแห้ง ได้จัดให้พระเณรจัดเป็นแพ็คเป็นถุงออกแจกจ่าย แล้วก็ส่วนที่เป็นสามารถปรุงอาหารได้ก็ร่วมกับทางสมาคมสว่าง นครน่านรวมใจที่ใกล้ๆสี่แยกหลังวัดศรีพันต้นไปจัดทำอาหารกล่องออกแจก แต่วันนี้ก็เช่นเดียวกันตอนนี้ก็ได้เอาของออกแจกเช้านี้เป็นพวกขนมนมเนยที่สามารถทานได้เลยแล้วก็มีของแห้งด้วย แล้วก็โรงครัวนั่นจะทำ อาหารกลางวันแล้วก็อาหารเย็นก็คงจะได้แจกในหมู่บ้านต่างๆที่ อยู่ใน บริเวณใกล้ๆกันในเมืองนี้เช่นบ้าน มิ่งเมืองเราบ้านพงพยอมบ้านอภัยบ้านภูมินทารีด้วยนะฮะตอนนี้ก็ กำลังจัดทำแต่ไปมาก็เริ่มจะลำบากก็ต้องหารถใหญ่ๆที่จะไปซื้อของที่ห้างนะของมาเข้าโรงครัวนะ ก็ คณะสงฆ์ก็ได้เปิด ขึ้นที่หลายจุดโดยเฉพาะที่วัดดอนมูลก็เป็นจุดใหญ่นะในการทำอาหารออก ช่วยเหลือประชาชนเจริญพร
ภาพเด็ด
เย้จะได้ออกข่าวแล้ว ข่าวช่องห้า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมไปดูวัตถุดิบก่อน
ผักเทียมเหนียว มา
มันจะเพชรละ
แล้ว ก็มีประโยชน์
ไป ไปใส่หนังยางคนไป แค่หนังยาง
ใส่ข้างใน
หยิบหยิบข้าวมาหยิบแต่ฟังดูมันอ่ะ โยมเอาเลย
โอเค เอา เอาไปเลย
แต่รอกันก่อนก็บอกไปแจกบ้าน รอก่อนรอก่อนไปมันบุกุ้มอ่ะ
พายไปเลยพายไปเลย
เนี่ยจะไปตายไม่เจ็บ
ครับ
ว่าเอาดังหน้าหนึ่งตึ้ง
บ่ต้องลงไปบ่ตายก็ย้ำยุงครบ
นั่นยุงครบว่าเป็นยุงอยู่ในน้ำเออ ยุงอยู่ตัวไอ้หยัง
ครับ อันนี้ไปไหนเนี่ย
อันนี้ผมเอามาร่วมบริจาคให้กับชุมชนบ้านเมืองเลนมาจากบ้านช้างเผือก
ของใครครับ อ๋อครับ
ในนามประธาน ผู้นำชุมชนบ้านช้างเผือกนายประวรสมกสิเลิศนะครับและคณะสัตยาร่วมกับบริจาคทำโรงทานมา ข้าวหนึ่งร้อยกล่องนะครับพร้อมกับน้ำแล้วก็ปัจจัย อาหารแห้ง
มาบ้านเมืองเลนเนี่ย
นะบริจาคให้กับเมืองเลนนะครับ
ครับ
เดี๋ยวหมู่บ้านต่อไปก็จะเป็นบ้านน้ำล้อมนะครับตอนนี้ทำข้าวอยู่
ห้าร้อยห้าสิบก็เรียบร้อยแล้ว เรียกแม่เด้อ สาวเอฟไหนบ้างนี่นะ
นี่กัน มันบวชน้อยยาว
หมูอะไรอ่ะ ผมไปชิมกล่องนะ ขอไปชิมกล่อง
น้ำแห้งเยอะนะไป